โอเคท่านผู้ชมนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำให้ PB ลื่นปื๊ดปื๊ดนะครับนี่ มาได้ซีนะครับได้ซีนะครับ อ่าแล้วก็เข้าหาไฟล์เกมของเรานะครับสามสองเจ็ดเก้าศูนย์นะครับโอเคคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าการตั้งค่าของเราก็จะอยู่ล่างๆนะครับนี่ครับ pb config นะครับนะโอเค คลิกเข้าไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็คลิกเข้าไป นะครับมันก็จะกระพริบนะครับ อันนี้ปรับเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับทุกคน อันนี้ก็ Windows Mode นะครับทุกคน มันก็จะจอเล็กนะครับ อ่า Texture นะครับ ให้ปรับเป็น Low Shadow ให้ปรับเป็นนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตรงเนี้ย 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 ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ กดเซฟไปเลย ครับ โอเค โอเค ไปดูในเกมเลยนะครับทุกคน โอเคนะ เข้าเกมแล้วนะครับ ตั้งค่านะครับ มาตั้งค่านะครับทุกคน เข้ามาที่วิดีโอนะครับ ความละเอียดนะให้ปรับเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองสี่นะครับคูณ เจ็ดหกแปดนะครับอ่าให้เลือกไปเลยนะครับ อันนี้แนะนำให้ปรับเป็นเจ็ดสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ความละเอียดให้ปรับเป็นต่ำนะครับ ทุกคน คุณภาพของกราฟิกนะครับ ปรับเป็นต่ำหมดเลยนะครับ ทุกคน โอเค นะ นะครับทุกคนคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตั้งค่าทั่วไปนะครับให้ตั้งตามผมเลยนะครับ สัญลักษณ์เพื่อนร่วมทีมนะครับ เปิดไว้นะครับ อ่าแสดงรอยเลือดนะครับ ปิดไปเลย มือถือที่ ถือปืนนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับทุกคน minimap อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แสดงเครื่องประดับ ก็